ใต้แป้น STORY วันนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารรอบๆลีกกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับนั่นคือโจนาธานคูมิงก้าเนอะคูมิงก้าเนี่ยมีสัญญาพัวพันกันไปพัวพันกันมาปิดดีลไม่ได้สักทีล่าสุดนะครับในเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา Golden State Warriors ได้ยื่นสัญญา 75.2 ล้านให้ ก่อนหน้านี้ Golden เนี่ยมีสัญญา2ปี 45 คูมิงก้าก็ปัดตกไป ย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับประมาณเดือนกรกฎาคมตอนนั้นเนี่ยมันมีข่าวแว่วๆมาว่าทางเอเจนต์ของคูมิงก้าเนี่ยอยากได้สัญญาประมาณ82ล้านล่าสุดเนี่ยโกลเด้นเนี่ยให้มา75ล้านก็ใกล้เคียงกันมากๆแล้วนะตกแล้วเนี่ยปีนึงเนี่ย75เนอะก็20ล้านนิดๆกับคูมิงก้าก็ดูจะเป็นสัญญาที่คุ้มค่านะตอนนี้ สิ่งที่มันยืดเยื้อกันมาเนี่ยแหล่งข่าววงในได้บอกว่าทีมเนี่ยกับคูมิงก้าเนี่ยตกลงเรื่องตัวเงินกันไม่ได้ตอนแรกเนี่ยคูมิงก้าเนี่ยต้องการประมาณแถว30เลยทีเดียวแล้วก็อาจจะมีมา20กลางๆหลังๆเนี่ย อาจจะยอมลดระดับประมาณ20ล้านเนี่ยอาจจะรับได้แล้วเห็นไหมว่าสัญญาเนี้ยอยู่ในระดับ20ล้านเนอะแต่ว่ามันเหลือเรื่องออปชั่นนู่นนี่นั่นแล้วก็ทางฝั่งคูมิงก้าเนี่ยเขาเป็นกังวลมากๆในปีก่อนเนี่ยถ้าใครดูเนอะในรอบเพย์ออฟทีมเนี่ยเลือกใช้บัตเลอร์เคอร์รี่เดมอนกรีนและก็จะเห็นว่าคูมิงก้าเนี่ยดูจะไม่เข้าพวกลงไปเล่นเนี่ยมันไม่เข้าระบบก็เลยถูก drop ออกไปตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องน่าคิดว่าคูมิงก้าเนี่ยอยู่ในแผนการทำทีมหรือไม่และก็ถ้าเซ็นยาวๆ3ปีเนี่ย ถึงตอนนั้นเนี่ย Golden State Warriors เนอะปีนี้25 26 27แถวช่วง27เนี่ยจะเป็นช่วงที่หลายคนหมดสัญญาถ้ามันมีการเซ็นยาวไว้เนี่ยมันก็จะเป็นภาระค่าจ้างถึงตอนนั้นโกลเด้นก็จะขยับยากจะเห็นได้ว่าทั้งฝั่งโกลเด้นและฝั่งคูมิงก้าเนี่ย มันคิดกันมากไปหมดอ่ะมันขยับตัวกันยากไปหมดมันเลยจบไม่ง่ายสำหรับดีลนี้เอาล่ะเดี๋ยวมาดูว่าตัวเงินที่ยื่นให้เนี่ย 75.2 ล้านเนี่ยคูมิงก้าจะรับหรือไม่รับและเป็นคุณล่ะว่าเขารับหรือไม่รับคอมเมนต์บอกกันข่าวต่อมานะครับป่าเดิร์กโนวิสกี้เนี่ยล่าสุดเนอะแกไปจัดเทนนิสการกุศลระดมเงินหาเด็กช่วยเหลือเด็กนะเขาก็ไปเชิญดาวรุ่งไฟพเนียงอย่างคูเปอร์แฟกมาร่วมตีเทนนิสด้วยป่าเดิร์กเนี่ยก็ตีกับคูเปอร์แฟกมีนู่นนี่นั่นและก็สื่อเนี่ยก็มาคุยเรื่องเจ้าหนูคูเปอร์แฟกเนี่ยแหละเพราะว่าเดิร์กเนี่ยเป็นตำนานของดัลลัสมาเวริกเนอะเขาถามว่าเดิร์กเนี่ยคิดยังไงกับคูเปอร์แฟกบ้างเขาบอกว่าเดิร์กเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย ไม่ได้เป็นแฟนบาสมหาลัยเท่าไหร่ไม่ได้ดูบาสมหาลัยเยอะขนาดนั้นเลยไม่ได้แบบดูแบบละเอียดแต่ถ้าตัวเขาเองเนี่ยเขาเห็นฟอร์มการเล่นของคูเปอร์แฟกและก็ข่าวลือที่ได้ยินมาเนี่ยเขาบอกคูเปอร์แฟกเนี่ยเป็นเด็ก18ที่เก่งมากเขาดูวิธีการเล่นดูการอ่านเกม sense บาส เด็กคนนี้ในวัย18นะเหนือชั้นมากๆการอ่านเกมของคูเปอร์แฟกเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆและก็เท่าที่ได้ยินเรื่องเล่ามาเด็กคนนี้ขยันฝึกซ้อมจรรยาบรรณในการทำงานถือว่ายอดเยี่ยมเท่าที่เห็นเนี่ยแล้วก็เท่าที่ดูมาเนี่ยมองเลยว่าเด็กคนนี้น่าจะเป็นของจริงเขาเป็นคนที่สามารถทำได้ทุกอย่างขับเคลื่อนเกมจ่ายบอล run เกมจบสกอร์เด็กคนนี้ครบเครื่องต้มยำแล้วก็มีสถิติที่ดีที่ดุก ซึ่ง ตัวเดิร์กเนี่ยก็หวังว่าคูเปอร์แฟกเนี่ยจะอยู่ช่วยสโมสรที่เขารักอย่างดัลลัสมาวลิกไปอย่างยาวนานแล้วก็เขาก็ถามต่อว่าแล้วมาวลิกปีนี้ คิดยังไงเดิร์กบอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยหวังว่าทุกคนเนี่ยจะหายจากอาการบาดเจ็บไคลี่สลัดอาการบาดเจ็บได้แอนโทนีเดวิสไม่มีอาการบาดเจ็บและก็ลาฟลี่ปีก่อนก็เจ็บบ่อยปีนี้ขอให้ไม่เจ็บ เชื่อเหลือเกินว่าถ้าขุมกำลังครบและลงเล่นพร้อมกันได้เนี่ยทีมพวกเขาแข็งแกร่งมากและก็น่าจับตามองในฝั่งตะวันตกนะครับเรื่องต่อมานะครับมาดูฝั่งนิวยอร์กนิกกันบ้างเนอะนิวยอร์กนิกเนี่ยมีข่าวล่าสุดนะครับปีที่แล้วเนี่ยการจ่ายอะไรอย่างอาจารย์หนูคาเมรอนเพย์ในปีก่อนเนี่ยเล่นไป72เกมเนอะมีผลงานประมาณ 2.1 คะแนนแต่ว่าผลงานชิ้นโบแดงเนี่ยในรอบเพย์ออฟนะตอนนั้นเนี่ยตัวมันหมดแล้วหมดสต็อกแล้วใส่คาเมรอนเพย์ลงมาในรอบเพย์ออฟกับดีทรอยต์พิสตันและเขาโดดเด่นมากๆพาทีมชนะดีทรอยต์พิสตันได้ปีนี้ทีมเนี่ยไปเติมมัลคอมบ็อกดอนมาไปเติมจอร์แดนคลาร์กสันมาปัญหาตรงการ์ดเนี่ยเริ่มจะหมดไปแต่ว่าพวกเขาเนี่ยยังมี salary cap อยู่ยังสามารถดึงตัวเก๋าดึงตัวผู้เล่นขั้นต่ำได้สื่อเลยมองว่าคาเมรอนเพย์เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายของนิวยอร์กนิกแต่ล่าสุดเนี่ยมันตกลงมาแล้วว่าอาจารย์หนูคาเมรอนเพย์เนี่ยจะไม่กลับมาช่วยนิวยอร์กนิกจะไม่กลับมาเป็นอะไรที่นิวยอร์กนิกก็น่าจะตัดไป1คนนะแล้วก็ข่าวลือล่าสุดในเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมีเดนิสสมิธจูเนียร์การ์ดตัวจี๊ดการ์ดสาย speed ในช่วงที่เขา peak ๆเนี่ยเขาเป็นการ์ดสายตะลุยซึ่งเดนิสสมิธจูเนียร์เนี่ยเขามีช่วงเวลาปีก่อนเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ใน NBA เขาไปเล่นที่ริวมาดริดมาแต่ก็เล่นไม่ได้เยอะมากแล้วปีนี้เดนิสสมิธจูเนียร์เนี่ยก็หวังจะกลับเข้า NBA ให้ได้อยากจะกลับเข้าสู่ลีก ได้มีรายงานมาว่าตอนนี้เดนิสสมิธจูเนียร์การ์ดตัวจี๊ดในวัย 27 กำลังซ้อมอยู่ที่นิวยอร์กนิกซึ่งเจ้าตัวมี 9.7 คะแนนตลอด 7 ฤดูกาลที่ผ่านมาน่าสนใจนะถ้าได้โอกาสอีกครั้งและเป็นผู้เล่นราคาถูกทีมเนี่ยก็อยากจะมีตัวแปรนะทีมชุด 3 ไว้ส่วนเดนิสสมิธเนี่ยก็ต้องการโอกาสมาดูกันว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ข่าวสุดท้ายนะครับเอาใจแฟน Golden State Warriors สุดๆเลยวันนี้พวกเขาเนี่ยเงียบไปนานมากจะเห็นได้ว่าปีนี้ Golden เนี่ยไม่ได้ขยับอะไรเลยผู้เล่นใหม่ตลาดใหม่จะตลาดไหนก็ตาม Golden เนี่ยแทบจะไม่แตะเลยเนอะ เขาบอกว่าปัญหาสำคัญของ Golden State Warriors เนี่ยตอนนี้เรื่องภาษีเนี่ยมันบวมภาษีแล้วมันก็ใกล้เส้นภาษีมากๆพวกเขาเนี่ยต้องการรัดเข็มขัด เคอร์รี่ก็รู้เดมอนกรีนก็รู้เลยไม่มีการขยับทัพอะไรไม่ได้ใช้เงินอะไรมากนัก พวกเขาเนี่ยจะเก็บเงินบางส่วนไว้อัดให้สัญญาของคูมิงก้าเนี่ยแหละเลยทำให้ปีนี้พวกเขาเนี่ยต้องไปเล่นในตลาดผู้เล่นราคาถูกแทนตอนนี้ทาง Golden State Warriors นะมีเป้าหมายที่เล็งๆอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดีแอนโทนีเมลตันการ์ดที่คุ้นเคยอยู่แล้วที่ปีก่อนมีอาการบาดเจ็บแล้วก็แกรี่เพตันเซคันก็อยากจะเก็บไว้แล้วก็เซตเคอรี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจตลาดนี้พวกเขาต้องรัดเข็มขัดต้องใช้เงินน้อยเขาเลยเลือกเล็งไปที่ผู้เล่นราคาถูกตอนนี้มีรายงานมาว่าอัลฮาฟอร์ดก็ยังอยู่ในเป้าหมายเซนเตอร์ที่ยิง3แต้มดีป้องกันเยี่ยมมี9คะแนน 6.2 rebound แล้ว 0.9 บล็อกแล้วก็อัลฮาฟอร์ดเนี่ยยิงแม่นจริงดีดออกมายิงนอกได้ตรงกับระบบ Golden State Warriors มีรายงานว่าตอนนี้เขายังอยู่ในเป้าหมายและอัลฮาฟอร์ดเนี่ยก็ยังรอสัญญาจาก Golden State Warriors รอเคลียร์เรื่องคูมิงก้านิ่งๆเดี๋ยวจะมาจัดอัลฮาฟอร์ดแฟน Golden รอได้เลยดีลนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนะครับส่วนคนต่อมาเนี่ยนั่นคือแกรี่เพตัน แกรี่เพตันเนี่ยยังมี 6.2 คะแนนยิงดีมีแอสซิสต์ทีมเนี่ยน่าจะเก็บเขาไว้อย่างต่อเนื่องและก็ไปดูดีแอนโทนีเมลตันหลังจากหายจากเจ็บเข่าเนี่ยอาการเป็นยังไงถ้าอาการดีก็น่าจะเก็บไว้อีกหนึ่งคนนี่คือทั้งหมดของ Golden State Warriors ที่เตรียมขยับในตลาดนี้นะครับเอาละวันนี้มาข่าวเบาๆบ้างชอบข่าวไหนคิดยังไงกับข่าวไหนคอมเมนต์บอกกันครับ